ผมเจออาชีพที่ทำเงินให้ผมได้ตลอดเวลา โดยที่ผมไม่ต้องมีหน้าร้าน ไม่ต้องยิง ad สต็อกของ แต่คนรู้จักน้อยมากๆ แต่มันกลับเลี้ยงดูผมกับครอบครัวสองบ้านสองรถได้สบายๆ มีอิสระทางด้านการเงินและเวลา ผมอยู่ที่ไหนก็ได้ เงินจะไหลเข้ามาหาผมอยู่ตลอดเวลา โดยที่ผมมีแค่ iPad คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก สร้างงานได้ตลอดเวลาอยู่ที่ไหนก็ได้ แต่เงินยังไหลเข้ามาอยู่ตลอดเวลา แบบนี้ งานหนึ่งงานมันจะทำงานทำเงินให้ผมอยู่ตลอดเวลา ขายได้ตลอดปี ไม่มีวันหยุด ถ้าเรามีมากกว่าหนึ่งงาน มี ห้าสิบ งาน หนึ่งร้อย งาน ถ้า หนึ่งร้อย งานนี้มันขายได้ตลอดล่ะ มันจะเป็นยังไง นี่แหละครับ เรียกว่าทรัพย์สินทางดิจิทัลที่มันทำงานทำเงินให้เรา โดยที่เราไม่ต้องใช้แรงไปแลกกับเงินอยู่ตลอดเวลา เราใช้ทรัพย์สินให้ทำงานแทนเรา อาชีพ Stock Photography Digital Nomad ถ้าอยากรู้ว่าอาชีพนี้ทำยังไง เริ่มต้นยังไง ผมมีทริคดีๆให้